นี่ละแม่มันเอ๋ย ไผว่าเซยก็ตามถอน บ่อ่อนซ้อนก็ตามซ่าง ไผสิว่าแม่ฮ้างถืกผัวถิ่มก็ซ่างเขา แต่อ้ายนี่บ่เว้าดอก คันเพิ่นน่ะยินดี ถึงสิมีราคีและชั่วดีก็เอาได้ ขอแต่เพียงใจเจ้าน่ะลืมเขาผู้ไกลห่าง ลืมผู้เพิ่นหย่าฮ้าง แล้วมาสร้างดอกร่วมกัน เรื่องอดีตเก่านั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา ฮู้อยู่คนเกิดมาว่าบ่มีผู้นี้มง มีทุกข์ต้มแล้วก็มีสุขล้น มีตมไปในเมืองคนที่เอาสอนแล้วฮ้างหย่า ละแม่มันเอ๋ย อ้ายบ่ย้านดอกนอกหลา นำคนเว้าหาเพิ่นเอา ส่วนว่าลูกว่าเต้าที่ผัวเก่าเขาวางปา ปล่อยให้เป็นดอกภาระให้แม่มันนั้นหาเลี้ยง หากได้เฮียงเตียงสอน นอนนำบ่ฮ้างหย่า สิบ่ตี สิบ่ฆ่า สิหาเลี้ยงเป็นพ่อ สิบ่ฮ้ายเปล่งเปง สิบ่เบ่งดอกเสียงแข็ง สิฮักหอมดอกคือแตง สิฮักแพงดอกคือแก้ว บาดว่าเอานอกกันแล้ว แนวใดผิดใจเพิ่น สิบ่ถาม สิบ่เว้า เรื่องผัวเขาก็สิบ่ถาม ส่วนว่าข้าวว่าน้ำ อ้ายสิแต่งดอกหุงหา สิว่าใดนอกขวัญตา สิว่านำบ่นอนอ สิบ่ลองเอาผัวสอน นอนนำเบิ่งอีกเทื่อแน่บ่เนาะ เห็นว่ากะได้ ละแม่มันเอ๋ย หรือว่าเจ้านั้นนาย หรือว่าเจ้านั้นเบิดอิ่มแล้ว สิเซาไว้เรื่องผู้ชาย ไปหน้าสิบ่เอาอีกแล้วบ่ อันผัวหั้นนา แม่มันเอ๋ย